Lego and Sun ภาคสอง อี พี สี่สิบเอ็ด เด็กน้อยกับเวนิส หลังจากเรื่องวุ่นวายยุ่งเหยิงต่างๆ ถูกจัดการลงเรียบร้อยแล้ว ก็ได้เวลาที่อลันต้องกลับไปเรียนเหมือนเดิม โดยมีอเล็กซานเดอร์ทำหน้าที่บินไปส่งเด็กน้อยถึงอิตาลีเหมือนทุกครั้ง อย่าลืมสัญญาที่จะไปหาผมนะครับ พี่อะเบี้ยวนัดตลอด อลันเอ่ยขึ้นกับพี่สาวคนสวย ที่ตอนนี้ร่างกายของเธอกลับมาเป็นปกติร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ไม่ผิดสัญญาหรอกจ้ะ เดี๋ยวถ้าพี่เคลียร์งานเสร็จเมื่อไหร่ พี่จะรีบบินตามไปทันที โอเคไหม พูดจริงนะ เอาล่ะ รีบไปได้แล้ว อย่าปล่อยให้คุณอเล็กรอนาน เมื่อโดนคนเป็นพี่เตือนแบบนั้น อลันก็รีบพยักหน้ารับ ก่อนเดินเข้าไปกอดคนเป็นพี่ แล้วก็หันไปกอดคนเป็นพ่อ ที่ยืนอยู่ข้างพี่ฟาง ผมไปนะครับป๊า พี่ฟาง หวังเฮิงหง และหวังฟาง ต่างพากันพยักหน้าให้กับอลัน ก่อนปล่อยให้เด็กน้อย เดินไปขึ้นรถที่มาเฟียหนุ่มมาจอดรอรับได้สักพักแล้ว ถึงที่นั่นแล้วก็อย่าลืมโทรมาบอกป๊าด้วยล่ะ เข้าใจแล้วครับ อลันเผยยิ้มเอ่ยตอบคนเป็นพ่อ แล้วค่อยก้าวขาขึ้นรถไป สองปีแล้วสินะ หวังเฮิงหงเอ่ยพูดขึ้น ขณะที่ทอดมองสายตาไปยังรถยนต์คันหรูของอเล็กซานเดอร์ ที่ค่อยๆเคลื่อนตัวออกจากบ้านของตน ก่อนจะหันกลับมามองวงหน้ามนของลูกสาวคนโตอย่างหวังฟาง ที่เอื้อมมือมาแตะที่แขนของตน ป๊า ไม่ต้องห่วงหรอก ป๊าทำใจได้แล้วล่ะ เพียงแค่อยากรู้ว่าตอนนี้ เด็กนั่นกำลังยิ้มลงมาให้เราอยู่ไหม คนสูงวัยเอ่ยพูด พลางยกมือขึ้นลูบหัวของลูกสาวคนโต ก่อนเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้ากว้าง ทั้งส่งยิ้มให้กับก้อนเมฆสีขาวปุกปุย ที่เหมือนกำลังยิ้มตอบกลับมา น้องจะมีความสุขถ้ามองลงมา แล้วเห็นพวกเรามีความสุข หวังฟางเอ่ยพูด ก่อนเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าตามคนเป็นพ่อ เพราะสำหรับพวกเขาแล้ว แม้ไม่พูด แต่พวกเขาก็รู้ดีว่าได้เสียหวังซุนไปแล้ว ถึงได้อลันมาทดแทน พวกเขาก็รู้ว่าไม่มีใครแทนใครได้ พวกเขารักอลัน ในฐานะลูกชายและน้องชายคนใหม่ ที่ฟ้าประทานมาให้ แต่ไม่เคยลืมเลือนเด็กน้อยหวังซุนคนก่อน ที่เป็นแก้วตาดวงใจของพวกเขา เพราะไม่ว่าตอนนี้หวังซุนจะอยู่ที่ไหน แต่สำหรับพวกเขาแล้ว เด็กนั่นยังคงอยู่ในใจไม่มีวันลืม ตื่นได้แล้วเด็กขี้เซาถึงแล้ว สัมผัสอุ่นๆจากฝ่ามือหนาที่ลูบลงบนข้างแก้มเบาๆพร้อมด้วยเสียงทุ้มที่ดังขึ้นข้างหู ทำให้คนที่ยังคงสลึมสลือตื่นไม่เต็มตาค้างอื้ออึงในลำคอก่อนเงยหน้าขึ้นจากไหล่แก่งที่ตนนอนซบมาตลอดทางตั้งแต่ลงจากเครื่องพางหันไปมองนอกกระจกรถที่บรรยากาศด้านนอกดูจะแปลกตาไป ตึกอาคารต่างๆที่เรียงรายไปตามริมคลองมีสายน้ำโอบล้อมไปทั่วเมือง คงจะเป็นที่ไหนไปไม่ได้นอกจาก เวนิสอลันหันมาทำหน้าตื่นเต้นให้กับมาเฟียหนุ่มข้างตัว ใช่เวนิส ยังไงก็พากันไปเที่ยวอังกฤษไม่ได้แล้วงั้นสามวัน ก่อนที่นายจะเปิดเทอมเรามาเที่ยวกันที่นี่ดีไหม มีที่ไหนพามาถึงแล้วค่อยถามความเห็นนายนี่มันเจ้าเล่ห์จังเลยนะอเล็กซานเดอร์หลุดยิ้มอย่างเอ็นดูให้กับเด็กน้อยก่อนยกมือขึ้นบีบจมูกลั้นอย่างหมั่นเคี้ยวแล้วเอ่ยพูด ถ้าไม่เจ้าเล่ห์ คงจับเด็กน้อยเจ้าเล่ห์ไม่ทัน อืมเจ็บนะอลันยกมือขึ้นถูจมูกของตนที่โดนคนตัวโตบีบทั้งทำหน้างอให้และปฏิกิริยาแบบนั้นยิ่งทำให้อเล็กซานเดอร์อยากจะจับเด็กดื้อมาฟัดให้จมเขี้ยวซะตรงนี้ถ้าไม่ติดว่ายังอยู่ในรถและมีคนขับรถนั่งหัวโดอยู่ด้านหน้า ถ้ายังง่วงก็ขึ้นไปนอนต่อที่ห้องพัก เมื่อเห็นเด็กน้อยอลันป้องปากหาวอเล็กซานเดอร์ก็เอ่ยพูดทั้งถอดผ้าพันคอของตนไปพันให้กับเด็กน้อยแทนเพราะดูแล้วอากาศด้านนอกน่าจะหนาวอยู่ไม่น้อยและการกระทำแบบนั้นก็เรียกรอยยิ้มสดใสจากคนตัวเล็กได้ในทันที ขอบคุณนะ เข้าห้องพักกันเถอะ ก่อนที่เขาจะคุมตัวเองไม่ได้ และเผลอขย้ำเด็กน้อยตัวเล็กคารถอเล็กซานเดอร์ก็เอ่ยตัดบทขึ้นก่อนก้าวลงจากรถเมื่อลูกน้องของตนเปิดประตูให้อลันมองสำรวจห้องพักหรูสมกับเป็นห้องสวีทของโรงแรมระดับห้าดาวก่อนจะเบิกตาโพลงและวิ่งตรงไปผนังกระจกที่เผยให้เห็นวิวแม่น้ำสีเขียวมรกตซึ่งค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีครามเพราะแสงพระอาทิตย์กำลังจะลับหายไป และเปลี่ยนแทนด้วยแสงจากดวงไฟสีส้มที่ถูกประดับตกแต่งจากตึกอีกฝั่งของแม่น้ำเห็นแล้วพาให้ริมฝีปากบางเผยยิ้มออกมาให้กับภาพสวยงามนั่น ดูเหมือนคำกล่าวที่ขนานนามว่า เวนิสเป็นเมืองที่โรแมนติกที่สุดในโลกเมืองหนึ่งน่าจะเป็นคำกล่าวที่ไม่เกินความเป็นจริงสักเท่าไหร่นัก ไม่ง่วงหรือไง เสียงทุ้มที่เอ่ยถาม พร้อมด้วยวงแขนแกร่งที่ตรงเข้ามากอดรัดเอวคอดของเขา ทำเอาอลันสะดุ้งตัวนิดหน่อย แล้วหันหน้ามาสบตากับคนตัวโต ก่อนส่ายหัวไปมา วิวข้างนอกสวยขนาดนี้จะนอนได้ยังไงล่ะ ไม่ใช่ว่าเห็นจนชินตาแล้วหรอ อเล็กซานเดอร์เอ่ยถาม เมื่ออลันเหมือนกับไม่เคยมาที่นี่ จะชินได้ยังไงล่ะ นี่เป็นครั้งแรก ที่ฉันมาเห็นที่นี่ด้วยตาตัวเองเลยนะ อลันยกมือขึ้นเกาแก้มของตัวเองนิดหน่อยก่อนพูดต่อ ถึงแม้ฉันจะเกิดและโตในประเทศนี้ แต่ส่วนมากก็อยู่แค่ในมิลาน นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันมาเวนิส อลันเอ่ยสารภาพความจริง ถึงแม้มิลานและเวนิสจะไม่ได้อยู่ห่างกันมาก ใช้เวลาในการนั่งรถยนต์เพียงแค่สามชั่วโมงนิดๆก็มาถึง แต่เขาก็ไม่เคยมาที่นี่สักครั้ง อาจเป็นเพราะเขาไม่ได้มีธุระอะไร แถมยังไม่ใช่คนที่ชอบท่องเที่ยว เพราะถ้าหากจะไปเที่ยวจริงๆ ก็คงมองหาที่เที่ยวในต่างประเทศมากกว่า และนั่นทำให้เวนิสไม่เคยอยู่ในแผนท่องเที่ยวของเขา ทั้งที่เวนิสเป็นหนึ่งในเมืองที่หลายๆคนใฝ่ฝันจะมา งั้นนายก็คงต้องให้รางวัลฉันแล้วสิ ที่ทำให้นายได้มาที่นี่อย่างไม่คาดฝัน อลันหรี่ตามองคนเจ้าเล่ห์นิดหน่อย ก่อนจะยกมือขึ้นคล้องคอคนตัวโต แล้วโน้มตัวลงจูบเบาๆ ที่ริมฝีปากหนาหยักนั่น ก่อนจะถอนจูบออกไปทั้งเผยยิ้มให้ พอใจหรือยัง ยังไม่พอ สิ้นสุดคำพูด มาเฟียหนุ่มก็เป็นฝ่ายจูบลงไปที่กีบปากเล็กนั่นทันที ก่อนจะดันร่างเล็กเข้ากับผนังกระจก ทั้งทาบทับฝ่ามือหนาของตน ยันกับกระจกใส เพื่อกักคนตัวเล็กไม่ให้หนี แล้วค่อยๆเพิ่มแรงกดจูบริมฝีปากนั้นขึ้น สอดแทรกลิ้นร้อนเข้าไป กวาดต้อนความหวานภายในโพรงปากเล็ก หยอกเย้าเคล้าคลึงกับปลายลิ้นเลียวก่อนจะดะเดี๋ยว อลันรีบคว้าจับมือหนาที่สอดเข้ามาสัมผัสกับหน้าอกของตนตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ก่อนจะดันคนตัวโตให้ออกห่างนิดๆ พลางเม้มริมฝีปาก มองคนที่เหมือนโดนฉุดลงมาจากที่สูง ด้วยแววตารู้สึกผิด เพราะดันเผลอตกใจ จนทำให้เสียเรื่อง ทั้งที่เวลาแบบนี้ บรรยากาศแบบนี้ มันเหมาะกับการใช้เวลาร่วมกันมากแค่ไหน นายไปอาบน้ำเถอะ เดี๋ยวฉันจะโทรสั่งให้คนเอาอาหารขึ้นมาเสิร์ฟ อลันพยักหน้ารับให้กับคำบอกกล่าวนั่น ก่อนจะหมุนตัวตรงไปยังห้องน้ำทันที ภายหลังจากประตูห้องน้ำถูกปิดลง อาเล็กถึงขั้นยกมือขึ้นลูบหน้าของตัวเอง ทั้งพ่นลมหายใจออกมา เพื่อผ่อนคลายอารมณ์ที่ค้างคาของตนเมื่อครู่ ก่อนจะเอ่ยขึ้นเบาๆ เด็กแสบ เมื่อไหร่จะชินสักทีนะ คำพูดที่คล้ายกับตำหนิ แต่ความจริงอเล็กซานเดอร์ไม่ได้โทษอะไรอลัน จะเรียกว่าเข้าใจหรือชินแล้วก็ได้ เพราะทุกครั้งที่เขาเริ่มรุกอีกฝ่ายอย่างไม่บอกกล่าว เด็กตัวแสบก็มักจะดิ้นหนีเขาแบบนี้เสียทุกครั้งไป จะให้ปลุกปล้ำขืนใจก็ไม่ใช่วิถีของเขาเท่าไหร่นะ แม้ว่าเขาจะต้องการมาก แต่ถ้าเด็กนั้นไม่พร้อม เขาก็ยอมที่จะถอยหนึ่งก้าวเพื่อให้อีกฝ่ายเดินเข้ามาหาเขา อย่างเช่นตอนนี้ แกรก เสียงเปิดประตูออกมา พร้อมด้วยร่างเล็ก ที่อยู่ภายใต้ชุดคลุมอาบน้ำสีขาว ที่กำลังส่งกลิ่นหอมฟุ้งออกมา ทำเอาคนที่พยายามนั่งคุมอารมณ์ของตนบนโซฟา ต้องหันกลับมามอง ก่อนหลีตาลงนิดๆ มองเด็กน้อย ค่อยๆก้าวขาเข้ามาหา พางมือเล็กก็บีบกันแน่น แถมยังทำหน้าตาตลก ชวนขบขัน แต่ถึงอย่างนั้น อเล็กซานเดอร์ก็ไม่ได้ว่าอะไร นอกจากรอดูว่าอีกฝ่ายจะทำอะไร ก่อนยกยิ้มขึ้น เมื่อสะโพกกลม หย่อนนั่งลงบนตักของเขา ขอโทษนะ ที่เมื่อกี้ทำนายอารมณ์เสีย แล้วรู้ได้ไง ว่าฉันอารมณ์เสีย ปากบางเม้มเข้าหากันแน่น พางซ้อนตาขึ้นมองคนตัวโตก่อนเอ่ยตอบ กะก็นายทำหน้าเหมือนโกรธอะ ถ้าฉันบอกว่าโกรธ นายจะทำยังไง อเล็กซานเดอร์เอ่ยถาม พางหลีตามองเด็กหนุ่ม เหมือนหยั่งเชิง ว่าคนตัวเล็กจะทำยังไง ก่อนจะเอนหลังพิงกับผนังโซฟา เมื่ออีกฝ่ายเริ่มพลิกตัวหันเข้าหาเขา แล้วขยับริมฝีปากจูบลงเบาๆ ที่กีบปากหยักของเขาก่อนถอนจูบออกไป แน่ใจนะ ว่าจะไม่ดิ้นหนีอีก อเล็กซานเดอร์เอ่ยถาม ก่อนเผยยิ้มขึ้น เมื่อคนตัวเล็กพยักหน้ารับ ไม่หนีแล้ว เพียงแค่นั้น ปลายนิ้วเรียวยาวของคนเป็นมาเฟียก็ยกขึ้นเกี่ยวเสื้อคลุมอาบน้ำของเด็กน้อย ให้หลุดร่วงลงไปกองที่เอวทันที